สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิว Game Boy Advance ตัว Mod Backlight นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 5 แล้วของปีนี้ 2017 นี้นะครับ ที่ทำเสร็จตัวนี้ก็จะเป็นสี Clear Orange หรือสีส้มใสนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้ก็จะเป็นของคุณสุภวิทย์นะครับ ตัวกล่องผมก็เหมือนเดิมนะฮะพ่นสีทองทั้งกล่องเลย แต่รอบนี้ไม่รู้พ่นเยอะทำไมนะ เพราะว่าสติกเกอร์แปะปิดหมดเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่รู้นะ ภาพในวิดีโออาจจะไม่เห็นนะครับ ว่าสติกเกอร์ที่แปะรอบนี้เนี่ย สติกเกอร์ที่แปะรอบนี้นะครับ สีสันมันจะชัดขึ้นสดขึ้น ใช่แล้วครับ ซื้อปรินเตอร์ใหม่มาแล้วนะครับ มาก็เพื่อปริ้นให้มันสวยๆเลยอันนี้คราวนี้ปริ้นสวยเลยนะ ก็แกะเลยดีกว่าทำซะแน่นเลยโอเค แกะออกมาก็จะมีตัวเครื่องนะแล้วข้างบนผมก็บุฟองน้ำให้ส่วนฟองน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะฮะไม่รู้จะได้อีกสักกี่เครื่องไอ้ฟองน้ำเนี่ย ถ้าไม่มีฟองน้ำก็เป็นอย่างอื่นไปนะครับ ก็จะพยายามทำเอาอะไรมาใส่ทำไปจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าอันก่อนที่เป็นฟองน้ำผมใช้อะไรวะไม่เป็นไรลืมนะ ก็มาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องผมนะครับโฟกัสนิดหนึ่งก็จะเป็นสีส้มใส สวยนะ สีส้มใส ส่วนตรงนี้แน่นอนครับ ผมเซ็นลายเซ็นให้แล้วอยู่ข้างในนะครับ เซ็นจากด้านในเซ็นจากด้านในเซ็นเหมือนเซ็นจากกระจกอะว่าง่ายๆคือตรงนี้ถูไม่ออกอยู่แล้วบอกทุกวิดีโอนะครับ บอกอย่างนี้ทุกวิดีโอถ้าเป็นเครื่องใส ส่วนด้านบนนี้ก็ติดสวิตช์นะฮะปรับแสงสว่างมากสว่างน้อยให้ ใส่ถ่านนะครับ ผมก็ใช้ถ่าน Eneloop เนี่ยแหละ เป็นถ่านชาร์จ เล่นได้นานนะครับ ก็นานระดับหนึ่งก็เทียบได้กับGame Boy Advance SP Brighter ที่ 900 มิลลิแอมแล้วกัน ตีไปประมาณนั้น เพราะว่า Game Boy Advance SP Brighter เนี่ย แบตเตอรี่เขาจะประมาณ 650 มิลลิแอมไอตัวนี้ต่อให้เป็นแบต 1,800 มิลลิแอมก็ตามนะ 1,800 มิลลิแอมแต่จำนวนโวลต์ที่มันวิ่งเนี่ย มันจะวิ่ง 3.3 โวลต์ก็น้อยกว่านิดหน่อย ก็ตีไปสัก 1,000 มิลลิแอมก็เล่นได้นานไม่แพ้กันนะฮะ ไม่แพ้ Game Boy SP ปกติแล้วเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัว ผมจะแทบจะทุกตัวนะ ถ้าไม่ลืมผมจะทา ทากาวตาช้าง นะครับทากาวตาช้างไว้ให้ที่ตรงนี้ แต่อันนี้มันแห้งแล้วนะครับ ทาไว้ให้ เหมือนแบบว่าเพื่อให้ มันเหมือนเคลือบตรงเนี้ย จะได้ไม่หักง่ายนะไอ้ฝาปิดเนี่ย แต่นี่มันแห้งแล้วนะไม่ใช่ว่าทากาวตาช้างแล้วไปโปะอย่างนี้นะครับ พังนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองด้วยเกมFinal Fantasy 4 ตลับก๊อปปี้ พูดซะดังเลยนะว่าเป็นตลับก๊อปปี้ แหมเมื่อกี้ไม่ได้ปรับโฟกัสนะ ภาพมันจะมัวๆหน่อยอันนี้ชัดขึ้นแล้วนะครับ เจ๋งไหม Final 4 สนุกนะ Final ภาคเนี้ย นะครับนี่ก็จะเป็นไฟแบบสว่าง สว่างปรับแบบสว่างสว่างจ้านะแล้วก็อันนี้ปรับปุ๊บลดลงสว่างน้อย สว่างมาก สว่างน้อย สว่างมาก ถ้าเล่นด้วย ตาเนื้อชีวิตจริงเนี่ยจะเห็นชัดกว่านะครับว่าสว่างมากสว่างน้อยเป็นยังไง ตัวเครื่องก็ประกอบ แน่นหนาครับ เนี่ยแน่นหนา เท่าที่จะทำได้ฮะกรอบพวกนี้ แข็งแรงนะครับ กรอบ OEM ของจีนยุคใหม่ๆเนี่ยแข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะฮะ แข็งแรงกว่ากรอบที่เคยขายในบ้านเราอ่ะแข็งแรงกว่าเยอะ อันนี้เป็นภาคผู้หญิง ภาคตัวละครเป็นผู้หญิงครับตัวนี้ <laughs> ก็แปลกดีนะ คือถ้าท่านเห็นจากสายตาเขาเรียกว่าตาเนื้อเนี่ย สีมันจะสดมากนะครับ แต่อันนี้เราเล่นผ่านวิดีโอเนี่ย สีมันจะ drop ลงนิดนึง ถ้าเป็นตาเนื้อเนี่ยจะชัดมากเลย เพราะว่าผมก็ปรับ contrast ปรับจูน มันต้องมีจูนกันนะครับ อันนี้ก็เทคนิคใครเทคนิคมันบอกกันทุกวิดีโอเช่นกันนะครับ ส่วนปุ่มกดนี่ก็เหมือนเดิม ลูกยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ข้างในเนี่ยเป็นลูกยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ใช้ได้อีกนานนะฮะ แล้วก็ช่องหูฟัง ช่องโฟนหูฟังนี่ก็ใช้งานได้ปกติสุขดีครับ ไม่มีปัญหาเลย เสียงไม่ใช่เรือวิ่งผ่านนะแถวบ้านผมนี่มันเสียง chopper วิ่งผ่านนะส่วน ลืมบทเลยเห็นไหมพาออกทะเลเองก็ลืมเองนี่ ลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไรต่อเอาเป็นว่าก็ขอบคุณนะครับ เหมือนเดิมขอบคุณคุณสุภวิทย์นะครับ ที่สั่งซื้อมาลูกค้าต่างจังหวัดครับนะทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ ก็ขอให้ท่านมีความสุขครับกับเครื่องผมจะถ่ายให้ดูรอบๆตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนถึงมือท่าน